สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันนี่แหละจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะอ่ามันเท่ากับกลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องจ๋ากับแนวทางตัวเลขก่อนอื่นค่ะยายสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนนำเนาะอ่าก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เนาะค่ะเฮากลับมาเบิ่งกันว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาลุดๆเนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวค่ะพี่น้องจ๋าตามสูตรแล้วอาจจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะตามสูตรแล้วเน้นวิ่งเน้นรูดค่ะ วันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราค่ะแอดสายให้ที่เด่นศูนย์รองหนึ่งแอดฟันที่ศูนย์เด่นศูนย์รองหนึ่งแอดฟันที่ศูนย์ค่ะอ่ามาเบิ่งผลมานี่ เจ็ดหกหนึ่งหกสองสอง เจ็ดหกหนึ่งหกสองสองเนาะสองตัวบนจะเป็นสองสอง สองตัวบนจะเป็นสองสองหลักสองแอดได้ที่ศูนย์สองกับหนึ่งสองได้ศูนย์สองหนึ่งสองผลมาสองสองพี่น้องจ๋า ผลมาสองสองแอดกับรุดไปเนาะจ้ะอ่ะเรามาดูสองตัวล่างจะมีเจ็ดหกกับหนึ่งหก เจ็ดหกแอดหลุดค่ะหนึ่งหกเนาะวิ่งรูดหนึ่งมาวิ่งรูดหนึ่งมาสายเจาะแอดได้หนึ่งหกตรงๆพี่น้องจ๋าได้เฮกันไปตรงๆเนาะหนึ่งหก สองตัวล่างค่ะ อ่ะแอดสายก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาศูนย์เม็ดเดียวงวดวันที่อ่ะ ยี่สิบ หกค่ะก็เดี๋ยวตามต่อเนาะกับแนวทาง อาลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวค่ะงวดวันที่ ยี่สิบเก้าสำหรับสายวิ่งรูดแอนให้ที่เด่นสามรองสี่แอดฟันที่สาม เด่นสามรองสี่แอดฟันที่สามเพราะฉะนั้นแอดจะรูดสามให้เนาะเริ่มต้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า เด่นสามรองสี่แอดฟันที่สามอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ แล้วก็แนวทางของแอดเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืม อ่ะเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสี หลักสามแอดให้เน้นที่สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าเนาะสำหรับอ่าหลักสาม หลักสี่ค่ะก็จะเป็นสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้า อ่ะถามมาค่อยตามแอดเนาะค่ะเนาะถามมาค่อยตามแอดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะแนวทางหวยแนวทางตัวเลขมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องจ้าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้าอ่าหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ S A Y หกหกหกเก้า S A Y หกหกหกเก้า จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ